ชุดแต่งยอดนิยมของเจี๊ยบนะคะ Wanrrick รอบคันและใส่แม็กขอบ สิบแปด ของ NAYA เลย จะบอกเลยว่าค่อนข้างแพงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่ครอบเบรกคาลิปเปอร์ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถ mg ห้า ดี Plus บอกเลยคันนี้หล่อมากๆ ด้วยชุดแต่งยอดนิยมของเจี๊ยบนะคะ Wanrrick รอบคันและคันนี้ค่ะ ลูกค้ามีการเสริมหล่อใส่แม็กขอบ สิบแปด ด้วย คันนี้บอกแล้วว่าหล่อจริง ๆนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาชมรถรอบคัน แล้วเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปจะบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะคันนี้นะคะ เรามีการใส่สกู๊ปหน้าค่ะ พร้อมโลโก้ Wanrrick นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความดุให้กับตัวหน้ารถของเรานะคะ ไม่พอเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ ตัวสเกิร์ตค่ะ ความสูงความใหญ่ของเขาจะสูงจนถึงไฟหน้าแบบนี้เลยนะคะ บอกแล้วว่าพอใส่ชุดแต่งชุดนี้เข้าไปแล้ว มันดูรถนะคะ มีความหรูหรา มีความสปอร์ต แล้วก็เท่มากๆ ด้านข้างค่ะ เจี๊ยบนะคะ มีการใส่แม็กขอบ สิบแปด ของ NAYA เลย จะบอกเลยว่าเป็นแม็กลายใหม่ แล้วก็ NAYA จะบอกแล้วว่าเขาค่อนข้างแพงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ใส่ครอบเบรกคาลิปเปอร์นะคะ สีเหลืองสดใสน็อตล้อนะคะ เจี๊ยบแจ้งก่อนว่าจะต้องเป็นน็อตล้อของ MG แบบเดิมๆ ครอบเบรกคาลิปเปอร์เจี๊ยบมีใส่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อค่ะ ตัวกระจกมองข้างค่ะจะเป็นสีดำนะคะ จริงๆ จะมีการ wrap สติกเกอร์นะ และเป็นสติกเกอร์ที่อย่างดีเลยที่ว่าเอาไว้ wrap กับรถยนต์นะคะ เจี๊ยบ wrap จะมาถึงเสา A เลยหลังคา มือจับนะคะคันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีปุ่ม keyless ค่ะ สามารถเปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย ฟิล์มเจี๊ยบสามารถเลือกได้เลยลูกค้าอยากจะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เจี๊ยบมีให้เลือกนะคะ ก็แล้วแต่คุณลูกค้าเลย สังเกตไหมคะว่า mg ห้า เนี่ยค่ะเขาใส่คิ้วโครเมียมมาทั้งประตู สี่ บานเลย มันเพิ่มความหรูหราให้กับรถอยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าบางท่านนะคะ อยากจะใส่ตัวกันสาดถามว่าเจี๊ยบทำให้ได้ไหมได้ ก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้า แต่เจี๊ยบมองว่าการโชว์คิ้วโครเมียมอะค่ะแบบนี้มันจะดูหล่อมากๆนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะบอกเลยว่าเราใช้สเกิร์ตอะค่ะที่เป็นสีดำตัดกับสีขาวนะคะ แต่งแบบนี้เจ๊ว่ามันดูดีนะ ทั้งหน้าและหลังอะชุดแต่งชุดนี้เจี๊ยบยอมรับเลยว่าเจี๊ยบให้เต็มร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันค่ะ ท้ายรถนะคะจะมีการเสริมหล่อด้วยสปอยเลอร์ทรงแนบสีดำค่ะ เพื่อให้รับกับตัวหลังคานะคะ ที่จะมีการ wrap สติกเกอร์อยู่แล้วนะคะ ด้านท้ายค่ะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์มาให้จากโรงงาน สาม จุดนะคะ แต่เรามาใส่สเกิร์ตนะคะ สังเกตไหมคะ ปลายท่อจะโชว์ซ้ายขวาเลย คือชุด Wanrrick เนี่ยเขาจะโชว์ปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น diff sensor สีดำเงา คือสีที่ใช้อะจะเป็นสีดำเงา แต่ตัวนี้ค่ะ ที่ว่าตัดเฉดสีจะเป็นออกเม็ดเกล็ดทรายสีบรอนซ์เงินนะคะ เพื่อให้ตัว ปลายท่อมันมีความโดดเด่นขึ้นมา เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะ จะพาไปชมภายในของรถคันนี้สักนิดหนึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาจัดมาได้ดีมากๆค่ะ ภายในนะคะของรถคันนี้จะบอกเลยว่าเหมือนตัว X เลยนะคะ ก็คือไว้ง่ายมีหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ แล้วก็มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยลิงก์กันเข้าไปเลยนะคะ ก็คือสามารถปรับเครื่องเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ตัวนี้ที่เก็บแว่นตามีให้ครบเลยนะคะ และตัวนี้ค่ะคอนโซลกลางเขาสวย คือไว้ง่ายภายในเนี่ยเจี๊ยบว่าเขาดีไซน์มาเหมือนกันมีสลูปคือจริงๆอะรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง เอ็ม จี อะค่ะเขาเพิ่งออกตัวมาได้ไม่เกิน สาม เดือนนี้เองนะคะ แล้วเจี๊ยบก็มีรถพร้อมส่งมอบพร้อมโปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ ตัวนี้จะมีถุงลมภัยอยู่ที่ สี่ ลูกนะคะ ถามว่ามีทั้งสลูปมีถุงลมภัยเบาะปรับไฟฟ้าด้วย โอ้เห็นไหมคะ ด้วยราคาแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเจี๊ยบว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคา ลูกค้าลองไปศึกษาดูเจี๊ยบว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังแคมเปญดีๆด้านหน้ากันดีกว่า สำหรับคันนี้นะคะ เจี๊ยบจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ชุดแต่งรอบคัน โปรดาวน์ต่ำหรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ อยากได้แคมเปญแบบไหนสามารถติดต่อสอบถามเจี๊ยบมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดก็ at sign นะคะ เอ็ม จี สองพัน นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของ เอ็ม จี ที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตอยู่เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ